เออเออสวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้เราไม่ได้เจอกันมานานนะ ซึ่งผมผมจะมาอธิบายเรื่องไม่ลงคลิปนะเว้ยแล้วก็เปิดหน้าไปในตัวด้วยก็คือ กูจะบอกว่าไอสัตว์โทรศัพท์ที่ไหนเสียงดังหาไม่กูจะบอกว่าที่กูไม่ลงคลิปอะเพราะกูขี้เกียจแล้วกูติดเกม ติดเกมติดเรียนแล้วก็ไม่มีเวลา ถามว่าทำไมไม่มีเวลาให้สัตว์กูติดเมะติดเมะไม่พอไม่สว่างชาติหมาด้วยกูเรื่องจังตอนนี้กูแบบเออเฮียขอชี้แจงเรื่องนี้หน่อยก็ได้เพราะกูไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วเว้ยคือมันแบบอะไรนะพูดเถอะเขาพูดเถอะแต่ผมสัญญาว่าเถอะปีนี้ผมจะลงคลิปบ่อยขึ้นแล้วก็ stream บ่อยขึ้นแต่ไม่ต้องห่วงทุกคลิปทุก stream ผมจะยอมเปิดหน้าให้ก็ได้แต่คลิปไหนไม่เปิดหน้ามึงเตรียมตัวเราไปเลยว่าวันนั้นกูไม่พอจะเปิดจริงๆซึ่งคลิปนี้ผมขอเป็นกี่นาทีดีนะแค่สองนาทีพอถามว่าทำไมผมต้องมาชี้แจงเรื่องนี้ก็นั่นแหละกูพูดไปเมื่อต้นคลิปว่ามึงก็ฟังหน่อยเพราะกูไม่มีคลิปอะไรจะพูดอะคือกูต้องเปิดหน้าใช่ไหมเนี่ยไม่หรอกไม่หรอกเดี๋ยวคือต้องชี้แจงเพิ่มเนี่ยคือกูติดเกมฮะซึ่งเกมที่กูติดก็แทบไม่มีเลยเพราะไม่ค่อยมีเกมเล่นแต่ก็แบบมีเล่นอยู่แต่ก็ไม่ได้เล่นมากเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเกมเล่นให้กูแล้วก็กราฟิกแบบเครื่องคอมกูมันไม่ค่อยดีอะเอาง่ายๆไม่ต้องมาเล่นเกมฟอร์มยักษ์หรือว่าเกมพวกพวกเกมที่มันแบบใหญ่ๆให้มึงได้พวก Half-Life สองกูอยากเล่นให้ดูนะเว้ยแต่คอมกูจะแหลกอะกูเลยเล่นให้ไม่ได้เว้ยก็เลยแบบเออไอ้เหี้ยแทบไม่ได้ถ่ายคลิปเลยคือถ้าให้กูถ่าย Roblox ให้กูถ่ายแบบอะไรอะถ้าไม่ใช่วันพีไหนที่กูถ่าย Blox Fruits อีกแล้วเหรอเดี๋ยวให้กูกลับไป Blox Fruits ไหมถ้าอยากให้กดบวกหนึ่งใช่ไหม Blox Fruits แต่ผมไม่รู้ว่า Blox Fruits ผมไม่ค่อยแบบไม่ค่อยจริงจังแล้วอะคือแบบเอ๋ยคือกูขี้เกียจอะมึงรู้ไหมกูเป็นคนที่ลงเกลือเลยนะเว้ยเฮียมันมันมีวันหนึ่งเว้ยที่ผมจะเล่าให้ฟังคือกูตีเอ่อ Hollow ไปคือแบบไอ้เหี้ยเก้าชั่วโมงอะได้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  orb สูงมาแค่เจ็ดก้อนเองไอ้เหี้ยแล้วรู้ไหมเจ็ดก้อนแล้วกูตีสิบเปอร์เซ็นต์กูไม่ได้จะเกิดก้อนอะไรโคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยเออเหี้ยผมติดเกมผมติดฟีฟ่าไม่ใช่ดิ เอฟ ซี ถามว่ากูติดทำไมที่โรงเรียนกูเล่นนะกูเลยเล่นตามแล้วก็ถึงเวลาเด็ดแล้วนะทุกคนสองทีแล้วผมจะเห็นนี่ไหมเปิดปุ๊บทุกคนเห็นอ้าวเลยทุกคนอยากเห็นไหมอยากเห็นก็พร้อมนะทุกคนคลิปนี้ผมไม่ตัดนะเขินนะที่กูเขินนะแต่เพื่อทุกคนผมทำได้แล้วก็กดไลค์ถึงสองร้อยกูรักแน่นอนแต่ยี่สิบพอไม่ไม่ไม่แค่สองกูพอใจไม่ไม่ช่องกูไม่มีใครดูด้วยซ้ำเอาละนะสามสองหนึ่งแต่ได้สวัสดีสวัสดีทุกคนนะซึ่ง กูมีหนวดด้วยเหรอ กูเพิ่งรู้ว่ากูมีหนวดเชื่อไม่ไม่กูรู้นะ แต่ทำไมกูเพิ่งสังเกตว่าหนวดมันเยอะขนาดนี้กูไม่คิดไม่ฝันเลยนะเว้ยว่าหนวดกูมันจะเยอะได้ขนาดนี้ คือมึงรู้ไหมตั้งแต่ ไอ้กูรู้ว่ากูมีหนวดกูคิดว่าหนวดกูนิดเดียวเว้ย ทำไม นี่คือครั้งแรกที่กูส่องกระจกหรือเปล่าวะ กูเพิ่งรู้ว่าหนวดกูมันยาวได้ขนาดนี้ ไม่ต้องแปลกใจภาพแตกเหี้ยของกูกาก แล้วก็ปิดไฟด้วยถามว่าทำไมปิดไฟ กูไม่ชอบไฟ ก็ถามว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนนะครับ เตียงนอนกูเอง ไม่ต้องแปลกใจ กู คือมึงไม่มึงไม่ต้องคิดว่าเป็นเตียงนอนที่มันคือฟู่อ่ะมึงดูดิ มันคือฟู่นอนเว้ย ตอนนี้คือกูกำลังนอนด้วยเล่นเกมไปอยู่ ซึ่ง เป็นอะไรที่โคตรสดใสเลยทุกคน ผมไม่มีเตียงดีๆใช้สักครั้งเลยเออกูพูดไปอะไรเหี้ยกูไม่แคร์อะไรกับชีวิต หูฟังก็เน่าแล้วนะครับดูดูดูเอาอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเพราะกูจะถอด อาจจะไม่เห็นเว้ย มึงอาจจะไม่เห็นนะเว้ยแต่หูฟังกูเน่าแล้วมันกำลังจะพัง หูฟังกูมึงรู้ไหมว่า ถ้ากูไม่ไปขยับปลั๊กหูฟังกูจะเสียงโคตรเบาไมค์ก็ไม่เข้าไอ้เหี้ย <coughs> คนเห็นหน้าผมแล้วไงผมทำคลิปแหละ คือถามว่าทำไมกูต้องรีบเปิดหน้าก็กูชอบให้พวกมึงเห็น reaction กูไงเพราะว่า กูเป็นบ้า แต่กูไม่เท่าพี่อเล็ก กูก็อยากโชว์บ้าแต่กูก็ไม่อยากบ้ามึงเข้าใจกูไหม ก็คือกู กูไม่เข้าใจตัวเองอ่ะมึงเข้าใจไหมคือ บางครั้งกูบ้า แล้วก็บ้า แล้วก็ไม่บ้า แล้วมันแล้วผมก็แบบไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรด้วยเพราะว่ามัน กูไม่มีเพื่อนเดี๋ยวเขา เล่นเล่นเล่นโบอะแล้วกู แล้วกูกู เดี๋ยวเขาเล่นเล่นโบอะเอทีมันก็เป็นยาอ่อนอะไรก็ไม่ของมันไอ้เหี้ยอะไรวะเป็นทัก กูคำนี้เหี้ยกูไม่เข้าใจเลยเหี้ย กูเปิดได้ถูกแล้วเว้ยมึงเหี้ยอะไรของแม่งวะเหี้ยไม่เข้าใจเลยจริง ไอ้เหี้ยมันทักมาบอกว่า เหี้ยมันบอกว่าตังไม่ได้หาง่ายแต่ความสุขหายาก มันเป็นอะไรอะมึงบอกทีเพื่อน ทุกคนที่กูรู้จักมันต้องเป็นยาวแบบนี้ไหม เออเออเอทีมันก็แบบนี้อยู่แล้ว คือมึงก็รู้เว้ยว่าเอทีมันคนยังไงแต่ กูไม่เข้าใจอะกูไม่มีเพื่อนไม่มีใครเล่นเกมด้วยอะ มึงเข้าใจกูไหมกูไม่มีคนเล่นเกมด้วยอะ พี่โคตรติด Rainbow Six อะแล้วกูติดที่อะไรกูติด Roblox Roblox กูเล่นอะไรกูไม่เล่นไอ้เหี้ยกูไม่เล่นเหี้ยอะไรเลย ถ้าถ้ามึงเป็นเพื่อนกูมึงก็รู้กูเล่นโคตรป่าไปเลยเว้ยกู เหี้ย อืม ใจกูหน่อยดิ ครั้งแรกเปิดหน้าเลยนะเว้ย คนดูก็ต้องเยอะหน่อยดิ แล้วก็กูอยากจะฝากบอกถึงทุกคนเลยนะเว้ยว่า อย่าเพิ่งทิ้ง Discord อเล็กโอพีนะเว้ยเพราะกูอาศัยที่นั่นแล้ว Discord นั้นพวกมึงก็พยายามพิมพ์อะไรเหี้ยตอนนี้แม่งดิสแม่งตายไม่มีใครพิมพ์เหี้ยอะไรเลยกูเหงานะเว้ย ก็แบบถ้าอยากเล่นอะไรกับผมก็บอกให้นะเว้ยว่า กูไม่เพื่อนคำเดียวเลยนี่นี่ อดีตอเล็กอยู่ไหนคลิปนี้ไม่ถ่ายด้วยพวกมึงสกอร์ก็หายแล้ว นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ดิสกูนะเว้ย คือถ้ามึงอยากเล่นเกมหรืออยากให้กู cast ด้วยก็ อีแหละทักดิเทียนี่มาพอ แต่ทักเยอะนะเว้ยกู กูเป็นคนไม่ค่อยอ่านแชทมึงก็รู้ ไม่ดิกูอ่านแต่ถ้าเป็นแชทแชทปะปายกูไม่ค่อยอ่านนะเว้ย มันมีเยอะนะเว้ยแต่ เป็นเพื่อน มันยังดู เดี๋ยวเล่น Rainbow Six เดี๋ยวเขาเล่น Rainbow Six อยู่อ่ะกู กูไม่เพื่อน Valorant อ่ะไอ้เหี้ย Valorant เติมไปห้าร้อยกูไม่เล่นหนี ยึดแม่งกู เอื่อมอ่ะ มันแบบไม่คือตอนนี้คือ ง่ายๆเลยนะเว้ยผมกำลังแบบ เก็บตังค์อยู่อะแต่มันก็ไม่เก็บไปเที่ยวมันมันเด็ก เออเอ้ยเปิดเอออย่าเปิดอย่าเปิดมึงเปิดคลิปเหี้ยอะไรกูเนี่ย อ่า คือแบบผมพอมีเกมอยากเล่นทุกคนอยู่แหละแต่ ยังไม่ใช่เวลานี้ว่ะ นะนะ ผมแบบ อยากจะแบบแค่ Half-Life ให้ดูนะเว้ยแต่ Half-Life สองอ่ะ กราฟิกมันโหดเกินไปเว้ย คอมกูไม่ไหวไอ้เหี้ย ไม่คอมกูไหวแต่ถ้าไลฟ์ไปแล้วเล่นไปอ่ะไม่ใช่ดิถ้าถ่ายไปแล้วเล่นไปมันไม่ไหวมันจะกระตุก กูก็เลย เอาไงดีวะเหี้ยแล้วเดี๋ยวกูแบบรอตอนมีการ์ดจอแล้วค่อยเล่นทีเดียวเลยเว้ย ใจกูด้วยดิ แล้วก็ ผมกำลังเก็บตังค์ซื้อเกมที่ว่า Ultra Q นะเพราะว่าไม่ได้เป็นเกมที่สเปคผมถึง ผมก็เลยคิดว่าผม เล่น Ultra Q น่าจะดีกว่าเพราะว่าสเปคก็จะถึงและเกมมันสนุกด้วยเพราะว่ามันเหมือนเขาเล่นแล้วผมชอบ โอเคนะทุกคนคือมึงจะคือเสื้อเหี้ยเนี่ย สกีพีนะเว้ยไอ้เหี้ยปิดแม่ง มึงด้วยไอ้ขี้นี่ด้วยไอ้เหี้ย ปิดแม่งเขาไม่ใช่สปอนเซอร์กู อย่างกูไม่ต้องมีก็ได้นี่มาปิดไปเลยไอ้เหี้ยเปิดดิ เอาเถอะเอาเถอะ กูขอ จะไปดูนี่แล้วก็นอน ตีพุง ชีวิตกูไม่ได้ง่ายเลยเว้ย เอา เอาละผมผมได้มีเวลาชี้แจงเลยแล้วก็ ฝากติดตามด้วยเพราะปีนี้ว่าจะทำช่องให้มันดีขึ้นแม่ง เที่ยงลางไม่กี่กี่แล้ววะ ประมาณสิบเดือนกูยังไม่ลงคลิปเลย มึงดู กูทำอะไร กูที่บอลโลเฮียรู้ไหม ดูดูดูสิบเดือนที่แล้วล็อกฟุต แต่ก็ยังพอมีแบบเวลา อยากจะเล่นทุกคนนะแต่ มึงเชื่อกูไหมเว้ย ว่าบางคลิปกูลงไปแล้วนะ คือมันมีบางคลิปที่ผมลงไปแล้วแต่ว่ามันไม่ยอมลงช่องอ่ะ เนี่ยนะหนึ่งมาดูแบบ มันไม่ขึ้นเหมือนเหมือนกูจะลบทิ้งไปแล้วเพราะว่า มันไม่ยอมลงให้กูกูเลยลบทิ้งเดี๋ยวมันมีคลิปแบบ คลิปบาโลคลิปนู่นนี่แต่มันไม่ยอมลงให้กูไง เอ้ย motherfucker น่าจะไม่มีแล้วมั้ง น่าจะหมดละ งั้นกูก็จะไม่ทำอะไรต่อไปเพราะกูเบื่อ บ๊ายบายทุกคน goodbye ไว้เจอกันใหม่ ไม่ใช่ชั่วโมงนี้ไม่ใช่อาทิตย์หน้าแล้วก็ไม่ใช่วันนี้ แต่เป็นพรุ่งนี้ แต่กูไม่บอกพวกกูจะไม่ลงคลิป คือจะ